ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็มีการส่งเสริมกีฬา Ice Hokey ในภาคเหนือเปิดสนามรองรับนักกีฬาในพื้นที่และจากต่างประเทศให้คุณผู้ชมไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ที่มาของลานน้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena ที่เชียงใหม่แห่งนี้นะคะ ได้ถูกก่อสร้างขึ้นหรือจัดตั้งขึ้นโดยบริษัท The Theater of Dream นะคะ วัตถุประสงค์ในการที่เราได้ก่อตั้งลานน้ำแข็งนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ทางจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีนักกีฬาที่เล่นฮอกกี้น้ำแข็ง และเป็น ระดับเยาวชนระดับนานาชาตินะคะแล้วก็เป็นระดับทีมชาติซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและในจังหวัดเชียงใหม่ ทางผู้บริหาร จากบริษัท The Theater of Dream ก็เล็งเห็นว่า ควรที่จะมีการ สร้างลานน้ำแข็งเพื่อรองรับ ในส่วนของกลุ่มของนักกีฬาซึ่งเป็นนักกีฬาในท้องที่แล้วก็ ยังรองรับในส่วนของนักกีฬาที่มาจากนานาชาติด้วยเพราะว่าลานน้ำแข็งแห่งนี้เป็นลานน้ำแข็งขนาดมาตรฐานซึ่งสามารถที่จะรองรับนักกีฬาจากนานาชาติได้ไม่ว่าจะเป็นทางฮ่องกงไต้หวันหรือว่าทางเกาหลี อีกทั้งยังเป็นศูนย์ฝึกกีฬาสำหรับฤดูหนาวซึ่งนอกจากจะมีกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแล้วเนี่ยเรายังมีกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตคือสเก็ตลีลาซึ่งจะเป็นกีฬาที่คนในท้องที่อะค่ะรู้จักน้อยก็จะเป็น อีกหนึ่งกีฬาทางเลือกที่เยาวชนในส่วนของในจังหวัดเชียงใหม่และก็ในจังหวัดภาคเหนือทั้งหมดสามารถที่จะเข้ามาเล่นในกีฬาลานน้ำแข็งตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดลานฮอกกี้น้ำแข็งหรือลานกีฬาฤดูหนาวพระองค์ท่านได้ทรงเห็นว่ากีฬาฮอกกี้น้ำแข็งเป็นกีฬาที่ พระองค์ท่านทรงโปรดและก็ทรงให้ความสำคัญในนามของผู้บริหารบริษัท Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ขอขอบพระคุณค่ะ